วันนี้แก้วต้อนรับ เอฟ ซี เมืองชล
คนรูปหล่อ แม่นบ่แม่
พาวิ่งแน่นะสิได้หู
<laughs>
มาเลยวิ่งแข่งกันเลย
พาแลนแน่นะสิได้หู เอฟซี
เมื่อวานแก้ววิ่งตรงไหน
นู่นอยู่ตรงบ้าน อยู่ข้างหน้า
ตรงไหนมีเครื่องเสียงวิ่งตรงนั้น
อืมเดี๋ยวจะบอก แก้วกลัวไหมลูกไม่กลัว เดินช้าๆหน่อยกลัวแม่ต้อยอันนี้แม่ต้อยเดินด้วยอันนู้นจะเดินเร็วไร วันนี้ไม่วิ่ง เอฟ ซี เมืองชลมาอยู่เป็นเพื่อน
ไป
ไป พุงเอาพุงเอาเลยวะ อยากเอาอยากเอาเลย
อยากกลับเพื่อนเนี่ย
แม่เพื่อนเพื่อแต่ เอฟ ซี เมืองชลเลย
อ้อนเอาอะไร
อ้อนอ้อนเลยอ้อน เอฟ ซี เมืองชลเลย
แต่กล้วยเลย เอ้ามีอะไรในกระเป๋าดูสิ ว้ายขโมยกล้วย
อร่อยไหมกล้วยเมืองชลอ่ะลูกอร่อยไหมอร่อย
อันนี้กล้วยมาจากเมืองชลเลยนะ มาเป็นเครือเลยนะ
มาเป็นเครือเลย นั่นนั่น สนใจพอเหรอ
อ้อนแล้วอ้อนแล้ว กินบ่หูเบื่อแล้วเนาะแก กล้วยนะ
นั่นนั่นนั่นแม่ยังนาวะเอ้ยยังนาละแม่
กินบ่หูเบื่อเลยไหม กินดีป่ะ
อร่อยอร่อยพอปล่อยแล้วมันเขามี เอฟ ซี แล้วพอปล่อยแล้ว เบิ้งมันนี่สิหานบ่ สิหานนี้
แลนแปดแสนสิ
นี่นี่นี่ให้อยู่กับ เอฟ ซี เขาไป
เอาเอาเอาเลย เอาเลย กินเดินไปกินไปสบายใจจัง
อืม
ก็ต้องดึงไหวหน่อยหนึง ให้แม่ ให้ให้มันได้มุมกล้องกว้างๆให้มันเห็นกว้างๆจริงๆอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่กับ เอฟ ซี เพิ่นวะอุ้ย
มีกล้วยนะ มาจูงมือเดินมา
ลูกจักรยานเด้อลูก อืม มื้อนี้คือเงียบเหงาแท้
ไป
ฮะ สถานที่แถวนี้มื้อนี้คือเงียบเหงาแต่เมื่อวานคือดังแฮงแท้
ว่านรถแห่เนาะ
แก้วบอกว่าวันนี้แก้วไม่กลัวแม่
แก้ว
กลัวจะได้ก็บ่มีเสียง
แก้วแก้วมาแก้ตัวเหรอเมื่อวาน
แก้วแก้ว
ก็บ่มีเสียงเนาะ
แก้วบอกว่าแก้วไม่ยอมแม่ต้อยเอ้ย ปล่อยยางกับ เอฟ ซี ไป
มา มา
เบิ่งเอฟ
มา
ซี มันเอาใจมันเอาใจกับ เอฟ ซีมัน
มา มา นอนนอนเลย
เบาๆนี่ลูกอุ่น
ฮอดนี่บ่
ฮะฮอตนี้นี่ฮอตบันนี้นี่ฮอตบันนี้วิ่งร้อยเมตรเลย
ฮอดนี่
โอ้ย อุ่น ได้รถแห่อยู่บันได ตาซัก ไหนรถแห่อยู่ตรงไหน เมื่อวานช้างผมวิ่งอ่ะวันนี้ผมมาแก้ตัวน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานทำอะไร
อะ
ฮะ
เมื่อวานผมว่าจะพาแก้วตามาเต้นแล้วมัน แก้วตา
ฮะเมื่อวานทำอะไร เฮดตูด
แม่นบอกเร็วดู
ฮะ
ว่าจะมาหน้าห้านน้อยไม่ได้เลย
เมื่อวานมาถึงตรงไหน
เนี่ยถึงตรงนี้นี่
จับทันไหม
ฮะ
จับทันไหม
โอ้ยไม่หลุดมือหรอ รุ่นนี้
ได้ถ่ายทันไหมล่ะเมื่อวาน
ฮะ
ถ่ายทันไหม
ทัน ต่อยอันนี้ไทยของเจ้าของรถอันนี้รถ เอาเอา สวัสดีครับโอ้ช่างเอี่ยวแล้วนี่เออ
จะเอามา
แล้วทำไมต้องถือตะขอสองสามอัน
โอ้อันนี้
ช้างใหม่
จะเอามาเต้นหน่อยไม่ได้
จะแล้วแล้วเมื่อไหร่จะจะจะ มามาเล่นอีก
ฮะ
เมื่อไหร่จะให้เขามาเล่นอีก
น่าจะวันที่สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
ใช่
เดือนนี้นะ
ใช่
อู้ เดี๋ยวพาแก้วมาเต้นก่อน
เพราะว่าสิบหกถูกลอตเตอรี่ไง
เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่โอ้ช่างเอี่ยวนี่มาถูกทางแล้วนี่
จับได้ไหม
ว่านายไม่เห็นออกลายเลยอ่ะ
แม่น เอฟ ซี ก็เอฟ
อ่า
ซี ช่างเอี่ยวได้นี่ แก้วแก้วมา
บอกว่านายออกลายได้เมื่อวาน
มาไหนไหนไหน
อ่านาย
มานี่นะ
มานี่
จะออกไลฟ์ก็ช้างน้อยมันออกก่อนเนาะ
มานี่มา
แก้ว
ฮะ
เห็นแต่ตูดหนอผมมองไปอ๋อมาที่ตูด
เอา ไหนไหนเอาเอาเล่นเอาเอากับช่างเอี่ยวหน่อยช่างเอี่ยวหน่อยช่างเอี่ยวถูกหวยครับ
เอ๊ะ
นายไม่เห็นเล่นเลยเมื่อวานเรายืนอยู่ไม่เห็นออกลายเลย
กระจุก
เขตบ้านก็ไม่ออกลาย
อันนี้วันนี้ เอฟ ซี พามาเดินนี่ เอฟ ซี มาจากเมืองชล
ครับก่อนครับสวยก่อนครับสวยจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
จ้าจ้าเสียงไงเสีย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 งมาเสียงมา
เสียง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 ไม่มี
มีเสียง
เสียงมา
เสียงไม่มีเสียงไม่มีช้างยังไม่ได้นี่
เอามานี่มาไหนเอามือมา
เอาเอาเอามือมือลูกมือมือมือนี่มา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 นี่เอามานี่
มานี่มานี่ มามา
shake hand กับช่างเอี่ยวหน่อย
ไหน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 มาดูดิ
เออ
ไหนมาดูดิ ไหน
วิ่งจนตูดแลบเลยเมื่อวาน
ไหนดูดิ ไหนดูดิ
เขาบอกว่าเสียงเครื่องเสียงดังๆจะเอามาให้มันไม่ตื่นเครื่องเสียงที่ไหนได้
ไหนมาดูก่อน
ตื่น
เห็นวิ่งเห็นแต่ตูดไปแล้วไปแล้วอุ้ยชักแล้ว
มันไปแห่ไม่ได้เนาะมันตื่นเครื่องเนาะ
เอาแล้วถ้าไปกับแม่มาอันนี้
ไปกับแม่มันก็ดึงแม่มันวะ
ดึงไม่ไปวะ
ไปไปกับแม่กับพาแม่ไปวะ
ดึงแม่มันเหรอ
ในงานช้างเนาะ
แม่แม่ต้อยเขาว่าจะเว้ายังคอยเนี่ยเขาว่าคอยจะเว้าพื้นคอยพูดนี่ ไปแล้วนั่น
มานี่มานี่นะมามา
กินหญ้าเห็นหญ้าสวยดิ
ไม่เหมือน
มามามาเออ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนอามึนมาอามึนตาได้หรอก
มือตา
มาเลยมามามาเออ
อามึนตานั้น
ไปบายบาย
บ๊ายบายได้เจอกัน
บายบาย
อามึนของตานั้นไปไหนก็ได้
มาเต้นมาเป็นนักกีฬาเมื่อวาน
เอออันนั้นมัน อันนั้นมันไปไหนได้หมดเนาะ
เป็นนักกีฬาวิ่ง
อามึนตานะ
อันนี้มันร้องน่ะ
อันนี้เขาอันนี้เขาห่วงแม่เขาไม่ได้ร้องลูกคอยเก่งจะตาย ลูกสาวก็เก่งจะตายลูกสาวก็เก่ง
วิ่งเลย
เดี๋ยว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 ไหน
นะ
อี ลูกสาวค่อยเก่งจะตายคนงานเนี่ย ไปละปะ
ถือเลขเท่าไหร่อ่ะมันเล่นจนจน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลูกสาวดีใจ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  ดีใจแล้ว เอฟ ซี พาเดิน
อ้าว
มานี่อย่าวนทำไมโอ้ยไม่อยากไปวะอยากจะไปหาช่างเอียววะ
อ้าว อ้าว
มานี่
เอาไงแบบนี้ทำไมหมุน
ไปไปไปบ้านเราปะ มืดแล้วลูก
กลับบ้านดีกว่า
เน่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 
ไอลักษณะแบบนี้นี่จะวิ่งนะจะไปท่าเดียวเด้อ
เน่ ไม่ไปไม่ได้ไม่ไปหรอกลูกค่อยเก่งแม่เจ้าอย่าเว่าจังสัน ลูก แม่ลุกมา แม่นี่แหละวิธีการฝึกช้าง เรา ไอ เราต้องขยันเราต้องขยันฝึกแบบนี้เลย เราก็พาเขาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เก่งเองใช่ไหมลูก ใช่ไหมเอานะสวัสดีแม่ต้ากันสวัสดี เอฟ ซี นะ อี เก่งหนูเก่งแล้วหนูเก่งแล้ว
รถ
เกี่ยวเคยมาเล่นน้ำซานี่บ่
มา แต่ว่าน้ำแห้งกัน มานาทีเลย
ว่า
ฮะ
สิบ
ลังอะไรเลย รถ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 แม่ระวังรถ ไป
นี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
เอาเนี่ย เอา